ทิม ซูร์มองไฟต์กับเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดจะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ โดยล่าสุดนั้นทิม ซูร์แชมป์โลกรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทของ WBO ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดแชมป์โลก 3 สถาบันของรุ่นเวลเทอร์เวทว่า ผมมองว่าเขาเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมก็มองว่าเขาเป็นคนที่สามารถเอาชนะได้เช่นกัน ทิม ซูร์บอกกับ Fox Sports ของออสเตรเลียสำหรับทิม ซูร์เขาจะขึ้นชกกับอดีตแชมป์โลกอย่างคีธ เทอร์แมนในวันที่ 30 มีนาคมที่ T-Mobile Arena ในรายการของ PBC และทางทิม ซูร์สามารถเอาชนะคีธ เทอร์แมนได้ เขาอาจจะได้วัดหมัดกับทางแชมป์โลก 3 สถาบันหลักในรุ่นเวลเทอร์เวทอย่างเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดซึ่งครอว์ฟอร์ดเองก็จะขยับน้ำหนักขึ้นมาเพื่อชกกับเขา ทิม ซูร์ได้กล่าวอีกว่ามีการพูดคุยระหว่างเรา และผมก็ให้ความเคารพทางครอว์ฟอร์ดทุกประการ เขาจะขึ้นชกกับใครก็ตาม และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองเขาเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมก็เห็นว่าผมสามารถเอาชนะเขาได้เช่นกัน แต่ก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย อาจเป็นทางครอว์ฟอร์ด เออโรสเปนจูเนียร์แล้วแต่ว่าวิธีใดจะทำง่ายที่สุด นั่นเป็นสาเหตุที่ไฟท์ที่กำลังจะมาถึงนี้ มีความหมายมาก ผมชนะและความเป็นไปได้ มันไม่มีที่สิ้นสุดแน่ ทิม ซูร์กล่าวนั่นเอง